ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ปิดเสียงโทรศัพท์ก่อน มาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขเด็ดๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้คัดตัวเลขเด็ดๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะคะ ของหลายๆ สำนักนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ไปดูตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะ มาดูตัวเลขกันเลยนะคะ ก่อนอื่นขอดูตัวเลขที่แอดชอบนะคะ ที่ชอบประจำก่อนที่จะถึงเดือนตุลานะคะ ซึ่งเป็นเลขมงคลที่แอดเคยถูกมาหลายครั้งหลายงวดติดๆ หลายๆ ปีนะคะ แต่งวดที่แล้วตัวเลขออกไม่ตรงกับที่วันเกิดของแอดนะคะ เดือนหน้านะคะ เดือนตุลานะคะ มาดูตัวเลขกันเลยค่ะ ฝากเลขมงคลนะคะ เลขประจำวันศุกร์ที่หลวงพ่อเคยบอกไว้นะคะ ที่เคยบอกแฟนไว้นะคะ สมัยที่เขาบวชนะคะ วันศุกร์ 2772 ก็เคยเข้ามาหลายงวดหลายครั้งนะคะ ก็พิจารณาดูเนาะ ฝาก 2772 ด้วยนะคะ ซึ่งแอดก็ซื้อเบอร์ไว้แล้วนะคะ เดือนเกิดตุลานะคะ เกิดวันที่ 23 แอดก็ตั้งใจว่าจะซื้องวดนี้กับสิ้นเดือนเนาะ แต่มาออก 32 ไปก่อนนะคะ ก็บางคน ญาติๆ บางคนก็ถูกเยอะนะคะ ถ้าไม่ออกวันเกิดก็จะออก พ.ศ. ของแอดเองนะคะ 2515 นะคะ เคยออก 3 ตัวตรงด้วยนะคะ 515 นะคะ ก็ปีนี้อายุ 50 นะคะ เป็นเลขที่ต้องออก ไม่ออกตอนวันเกิด ตอนเดือนหรือไม่ก็อาจจะออกก่อนนะคะ ซึ่งปีที่แล้วไม่แน่ใจว่าออกก่อนเดือนตุลาหรือว่าออกหลังตุลานี่นะคะ ส่วน 515 แอดก็ซื้อมาแล้วนะคะ ลอตเตอรี่นะคะ เคยได้นะคะ เคยได้ทุกปีนะคะ อาจจะออกก่อนหรือออกช้านะคะ ซึ่งแอปเป๋าตังก็สองใบนะคะ นี่ได้ใบหนึ่งนะคะ และเลข 450 ก็เลขปฏิทินนะคะ 450 515 ค่ะ 15 ได้สามใบแล้วนะคะ เผื่อออกเนาะ ไว้เป็นแนวทางนะคะ ต่อไปนะคะของปู่40ค่ะหลังจากที่แตกบนแตกล่างนะคะเป็นเลขที่คัดออกมาเหลือ5ชุดนะคะงวดก่อนก็แต่เป็นตัวรองนะคะแต่ก็ถือว่าเข้าบนเข้าล่างเลยนะคะล่าง38ก็ออก83นะคะแล้วก็บน23ก็ออก32นะคะไม่ได้ออกตรงตัวเน้นนะคะแต่ก็ถือว่าเข้าเต็มๆนะคะของปู่40ค่ะงวดนี้นะคะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะเลข3ตัวชุดเต็มนะคะรอเลขบนเดี๋ยวปู่ให้วันหลังนะคะงวดนี้ก็เอาล่างไปก่อนนะคะชื่นชอบของสำนักไหนเราค่อยซื้อนะคะต่อไปของปู่ชัยยานโทษค่ะของปู่ชัยวานค่ะหลังงวดที่แล้ว38ออก83นะคะงวดนี้วิ่ง4 49 94ล่างวิ่ง2 2772ค่ะของปู่ชัยวานตัวเลขน้อยนะคะ2772ค่ะของวัดป่าอุดรวัดป่าของวัดป่าปู่อุดรนะคะเลขขันน้ำมนต์027เห็นที่ขอนไม้28เลขเพ่งมองนะคะ553 635ล่าง91ค่ะแคปหน้าจอไว้เลยนะคะปู่เคยเข้า3ตัวโต๊ดบ่อยนะคะปู่38ค่ะคัดมาให้แล้วนะคะบน49 59 69ค่ะล่างเม็ดเดียว27นะคะกลับด้วยนะคะ2772ด้วยนะคะไม่กลับตับแตกเด้อรู้สึกจะเริ่มมีหลายสำนักแล้วนะคะ7227นะคะงวดที่แล้วก็ดังมากนะคะรอบนี้งวดนี้ก็น่าจะตามต่ออาจจะออกอีกก็ได้นะคะปู่สารคามค่ะเลขน้องแมวนะคะหลักร้อยมี3กับ2นะคะ3ตัวเม็ดเดียว324บนล่าง24 34 32กับ21ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ คนนอนป่าฝันแม่นนะคะ ผีมาบอกแล้วนะคะ ฝันผีมาบอกตัวเลขอีกแล้ว สามตัวค่ะ 515 หรือ 575 ตัวกันนะคะ จับคู่ก็ได้ 15 55 75 ด้วยก็ได้นะคะ ล่างเม็ดเดียวนะคะ 36 ค่ะ งวดที่แล้วหลุดนะคะ หลายสำนักนะคะที่หลุดนะคะ ก็ตามต่อเนาะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะ ของป้าปราณีค่ะ เลขสูตรนะคะ มี 6 5 3 กับ 2 0 กับ 9 วิ่งที่ 0 บนล่างนะคะ วิ่ง 0 บนล่างค่ะ ส่วนน้อยที่หลุดนะคะ ของป้าปราณีค่ะ เลขน้องน้ำทิพย์นะคะ งวดที่แล้วก็เขียนให้มี 3 มี 2 นะคะ และตัดแต่ 03 กับ 02 นะคะ แต่ออก 32 ค่ะ งวดนี้น้องฝันเห็นพญานาคอีกแล้วนะคะ น้องเขียนให้ 3026 แล้วก็ 230 แล้วก็ 704 นะคะ เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายของน้องใหม่นะคะ น้องน้ำทิพย์นะคะ จากช่องน้องกล้าพารวยค่ะ ทุกตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากนะคะ ชุดไหน สำนักไหนตรงกับความฝันของเรา เราค่อยซื้อนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากค่ะ อันนี้ขอให้ FC ทุกท่านนะคะ เฮงๆ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ